ครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง น้องนุ่ง เอฟซี สู่ผู้สู่คนที่คิดฮอด คิดฮอดสู่คนครับ มื้อนี้เลิกงานแต่เว็น ก็เลยมาเฮ็ดคลิป ลงคุยกับน้องนุ่ง ฟังให้ บางทีฟังก็ให้ความบันเทิงพี่น้อง ฟังด้วย ให้ความรู้นิดหน่อยให้น้องนุ่ง ผู้เพิ่นพัฒนาไก่ใหม่ ฟังคลิปผมให้มันจบ คือมา อยากมาเว้าให้น้องนุ่งพัฒนาไก่ใหม่ ซุ่มใหญ่ๆ เพิ่นบ่เว้าสู่ฟังเด้พี่น้อง เพิ่นบ่เว้าเด้ ก็ฮู้อยู่ตั๊ว เล่นไก่ คันเพิ่นเว้าเพิ่นก็บ่ได้ขาย เพิ่นเว้านิดหน่อย เว้าแล้วก็ให้เฮาไปติดตามเพิ่น อิหยังก็ซ่าง <coughs> เพิ่นบ่บอกดอก ที่ผมมาเฮ็ดเนี่ย มาเว้าแนะนำน้องๆ หนู ผมมีประสบการณ์ที่ผ่านมา สมัยแต่กี้ถามผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่อยากบอกอยากเว้า บอกหน่อยๆ เฮาก็มาเรียนรู้เอาแหมพี่น้อง แนะนำน้องๆ หนุ่มมือใหม่มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไป คือผมเฮ็ดช่องมาอยากแนะนำน้องๆ หนุ่มซื่อ อันไหนมันดีก็คอมเมนต์มาบอก บางเทื่อที่ผมเฮ็ดคลิปไปหลายๆ คลิป ป๊า ผมเฮ็ดไก่ชุดแรก มันบ่เก่งเลยว่าซั่นว่า โอ้ย ข้อยก็ มันชุดแรกมันบ่เก่งเด้พี่น้อง มันสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ <coughs> ก็คือ เข้าเรื่องเลยพี่น้อง อ่ะ เปรียบเทียบ มีไก่มาตัวหนึ่งสายดัง สายเงินล้าน ตีหลายล้านน่ะ พ่อพันธุ์ แม่ตีหลายล้านน่ะ พ่อพันธุ์ เอามาผสมแหม เอามาผสมแล้ว เฮ็ดลูกออกมาชุดแรกมันบ่เก่งน่ะ ก็ผิดหวัง เออ ไก่กูซื้อมาตั้งหลายบาท บ่แม่นคู่ละถูก คู่ละหมื่นกว่า หั้นนะ ผสมมามันบ่เก่ง มันบ่แม่นที่เก่งเลยเด้พี่น้อง ผสมไก่ ผมถึงได้ออกมาเว้ามาแนะนำแหม มาแนะนำน้องๆ หนุ่มมือใหม่ดีกว่าบ่เว้า บางคนพัฒนาไก่อยู่ 3-4 ปี 5 ปีก็บ่ประสบความสำเร็จ ก็คือเป็นหยังคือบ่ประสบความสำเร็จ ก็คือเฮาบ่เปิดใจเบิ่งเพิ่นนะ เปิดใจเบิ่ง บางคนก็เบิ่งไก่บ่เป็น บางคนก็มักปากไวตีนไว บางคนก็มักไก่เชิงไก่ม้าล้อ มักบ่คือกัน ก็คือผสมไก่ชุดแรกบ่เก่งเลยนะ มีน้องคนหนึ่งทักเข้ามา "ป๋า ผมผสมไก่ชุดแรกมันบ่เก่ง" ว่าซั่นว่า "ผมเลยต้มใส่ใบชา" ว่าซั่นว่า ต้มก็บ่เป็นหยัง <laughs> ก็หาใหม่มาผสมเท่านั้นล่ะ ผมสิเข้าเรื่องเลยพี่น้อง ก็คือชุดแรก ก็คือผมเว้าละสายดัง สายดังมาใส่กัน ลูกมาบ่แม่นมันสิเก่งเลยเด้พี่น้อง อันซั้นเพิ่นก็ ซุมเพิ่นตีหลายล้าน 30 ล้าน เพิ่นก็ผสมลูกเก่งได้ตีอีกนั่นตั๊ว อันซั้นเพิ่นไปตีชนะมา 30 ล้านแม่นบ่ หรือ 10 ล้านจั่งซี้ เพิ่นเซาตีเห็นบ่ เพิ่นก็มาผสมลูกขาย ผสมลูกขายให้ชาวรากหญ้าเฮานี่ละ เพราะว่าธุรกิจเพิ่นฮู้เด้ เพิ่นฮู้เด้ คือตีสามไฟต์หรือสองไฟต์ มันชนะมาจาก 10 ล้านหรือ 20 ล้าน เพิ่นก็เซาเลย เฮ็ดลูกขายเลย ก็มีผู้มาซื้อไปตัวละ 2-3 ล้านจั่งซี้ ผสมลูกขายจั่งซี้แหมพี่น้อง คือไก่มันบ่เป็นแชมป์ บางเทื่อเปรียบ ไก่มันบ่มีไก่ชนะตลอดไปเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยตีมา 20 ล้านมันก็เซา มาเฮ็ดลูกขาย เพิ่นได้กำไรกว่า ชาวรากหญ้าเฮาก็ไปซื้อสายดัง ผสมไก่มัน แล้วแต่เฮาสิ เฮาต้องเติมแหมพี่น้อง นึกออกบ่ เฮาต้องเติม ผสมชุดแรกปึ๊บ คือเอาสิ เฮามักไก่เชิงเนาะ เอาเชิงบนเนาะ ไก่เชิงบน ไก่เชิงบน เฮามักปึ๊บ เฮาไปได้พ่อพันธุ์มา ผมแนะนำข้อหนึ่ง ไก่เชิงบน เบิ่งหุ่น จับให้แข็ง เกล็ดขาเป็นเหลี่ยม ตามตำรานะ เกล็ดสีเหลืองบ่ต้องเอามา ก็เกล็ดสีขาวสีเขียวก็เอามา ส่วนมากไก่เก่งสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งบ่ เพิ่นสิตีหลายๆ ล้าน บ่มีไก่ขาเหลืองนะพี่น้อง บางคนว่า โอ้ย เกล็ดขาบ่เกี่ยว สังเกตดีๆ บางตัวเกล็ดขามันเรียงปัดตลอด บางตัวมีดอกจันหน้าเดือย เกล็ดมันสิเป็นแถวดี เกล็ดข้าวสาร สังเกตเบิ่งดีๆ อันนี้ผมมาแนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ เข้าเรื่องไก่เชิงบนเนาะพี่น้องเนาะ คุยเรื่องไก่เชิงบน สำหรับน้องนุ่งที่เฮ็ด ว่าผสมชุดแรก มันบ่เก่งก็เลยต้มกิน ที่ผมคุยเป็นคลิปเป็นคลิปไป ให้เลือกเอาขาเป็นเหลี่ยม พ่อพันธุ์ หรือไปเห็นตีในบ่อนหรือหยังไปว่าเฮามักว่าจั่งซี้ล่ะ ลูกมันออกมาพี่น้อง ผสมกันปุ๊บ ลูกมันออกมา เอาตัวผู้ไปเช็คเบิ่ง เอาตัวผู้ไปเช็คเบิ่ง พอมันเล่นได้ ตัวแม่คู่ตัวผู้เนี่ย ลูกมันเนี่ย เฮาต้องหามาเสริมเด้พี่น้อง เสริมเด้ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม พุ้นเด้ ไก่มันจะค่อยสินิ่ง ไก่มันค่อยสินิ่งเด้พี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดชุดแรกมันบ่เก่ง ต้มใส่ใบซา มันบ่แม่น เฮาต้องลูกไปเช็คแล้ว มันพอใช้ได้ แต่ว่าคันผสมแล้วลูกมันออกมาบ่เก่ง แม่นี่บ่เก่ง ผสมไก่ต้องใส่จักสามแม่ แม่นว่าสิใส่แม่เดียวลูกบ่เก่งแล้วต้มใส่ใบซา บ่แม่นเด้พี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ หาจักสามแม่หรือสองแม่ คันบ่มีทุนก็ใส่จักสองแม่ ส่วนมากคนน้องนุ่งบ้านเฮาใส่แม่เดียว ออกมาบ่เก่งก็ถิ่มจักสองแม่ บางเทื่อแม่นี่มันบ่จ่ายลูก ยีนโครโมโซมมันบ่เข้ากันกับพ่อพันธุ์ตัวนี้ หรืออาจพ่อพันธุ์มันสิบ่ส่งลูก คันใส่สองแม่แล้วลูกมันบ่เก่งทั้งสองแม่น่ะ ก็คือโละ พ่อพันธุ์บ่ส่งลูก แม่มันก็บ่ส่งลูก ถืกตัวแม่ส่งลูก ถืกตัวพ่อส่งลูก มันจั่งค่อยสิเก่งเด้พี่น้อง มันจั่งค่อยสิออกมาตามที่ผมเว้า ตามที่แนวทางที่เฮาคิด เชิงชนไปในทางเดียวกัน ไก่เชิงบน พ่อพันธุ์ เข้าล็อก ตีกับพม่าล็อก ตีกับพม่าล้อล็อกคอไว้ ตัวมันสิเก่งนะ คันหาเข้าตีกับไก่เชิงก็เข้าตีได้ เขาทุบหลังก็ทุบหลัง เข้าปีกด้วยมาตีขนเสียบ ไก่ตัวมันสิเก่งน่ะ ตีกับมาล้อล็อกไว้ ล็อกตีพม่าเลย ตีกับหน้างอนมันก็สิโจ้เลย มันก็สิโจ้เลย โจ้หน้าเลย ยืนหน้างอนคือกันเลย เข้าปีกด้วย ยืนหน้างอนคือกันเลย ตัวมันสิเก่งน่ะ เวลาเขาไหลเก็บหัวต่ำให้เก่ง ต้องหาพ่อพันธุ์จั่งซี้ เดี๋ยวมันก็หาพ้อ โอ้ย พี่น้องจำ เดี๋ยวก็หาพ้อพี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ ผสมไป ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง มันขาดอีหยังเฮามาเติม ขาดเบอร์แข่งเอามาเติม ขาด มักแบบใดเอามาเติม มักสายทุบหลังก็เอาทุบหลังมาเติม นึกออกบ่พี่น้อง ที่ผมแนะนำให้เอาพม่าใส่กับไก่เชิงบนน่ะ ลูกออกมาแล้วมันเก่งอ่ะ ที่ผมเฮ็ดชั้นที่สองนี่พี่น้อง ชั้นที่สองนี่ ชั้นสองค่อยเก่ง ก็คือผมอยากได้แข้งหน้า เพราะหน้าขอนมันเดินบุกแม่นบ่ เชิงบนมันก็บุกอยู่แล้ว ตีขนเสียบ หน้างอนเข้าหู ตีหู ตีกระเดือกรัดใส่หู ผมก็เลยมาใส่กัน บัดนี้ไก่แม่ มันถือกับแม่มันนิ่งแล้ว เฮาเชิงชนมันนิ่งแล้ว เฮาเฮ็ดมาสามชั้นสี่ชั้นแล้ว แม่หน้างอนน่ะ หรือแม่ไก่เชิงน่ะ เฮาเฮ็ดมามันนิ่งแล้ว เลือดมันนิ่งแล้ว นึกออกบ่พี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ เฮ็ดจักสามชั้นสี่ชั้น เชิงชนมันไปทิศทางเดียวกันแล้ว ชุดที่สอง ชุดที่สาม เชิงชนก็ยังอยู่คือเก่าจั่งซี้ เฮาสิเติมได้เลย นึกออกบ่พี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไป ผมก็บ่มีหลาย มีแนวมาแนะนำซ้ำนี่ เอาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ